กับข้าวบ้านๆพี่น้อง ทอดไส้กรอกเนาะข้าวเหนียวนึ่งเองพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีแจ่วบะกอกมีมะเขือเนาะ มีลวกผัก มะกะทันพี่น้อง ทันหวานลวกผักแล้วก็มีปลาจ่อมนะพี่น้องเนาะ ทอดไส้กรอก ปลาจ่อมซื้อเขามาแล้วก็มาปรุง กินกับลวกผัก แซ่บๆพี่น้อง
มาจวดนำกันจ้ะทุกคน
อาหารยายภูไทกินง่ายๆ
ตำมั่ว
กินง่ายอยู่ง่ายนี่ก็ตำมั่วพี่น้องเอ้ย
ใส่ทุกอย่างเลยเนาะ
ตำมั่วใส่ปลาหมึก
ใส่หมูใส่ปลาหมึก มะกอก
กินกับผักหลายๆพี่น้อง
ไปจวดนำกันเด้อ
ยายภูไทมักกินผักหลายๆเนาะ แซ่บ
อืม ยอด อืม มาจ้ะเด้อมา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  อร่อยแซ่บ อืม ยอดไปเลย
มาจ้ะ จวดๆนำกันพี่น้อง อืม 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 อืมอืม
คั่วปลาจ่อมพี่น้อง ซื้อปลาจ่อมส้มปลาน้อยเนาะ มาแล้วก็มาปรุง ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด ข่า ลงไปแล้วก็ ปรุง แล้วก็เอามาคั่วเนาะกินดิบบ่เป็นพี่น้อง
ผักลวก กินกับปลาจ่อม อร่อยอร่อยพี่น้องมามามาข้าวเหนียว คุยเลยเนาะ อาหารบ้านเฮามีแต่แนวแซ่บๆ กินอยู่ไสก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ยายภูไทนี่มักกินผักเนาะ กินข้าวต้องมีผักหลายๆพี่น้อง มีผักหลายๆมีผักลวกผักสดเนาะ มะแขวงมะเขือมักหลาย ตบท้ายด้วยผลไม้หลังกินข้าวเนาะพี่น้องยายภูไทมักแบบนั้น เนี่ย บ่มีหยังก็ตำปุ้งตำป่นแจ่วบะกอกลวกผักเนาะ ประมาณนี้ก็อยู่ได้แหละสำหรับยายภูไทเนี่ย มะกะถินก็เก็บจากต้นอ่อนๆเลยพี่น้อง ต้นข้างๆบ้านเนาะออกตลอดพี่น้องเอ้ยได้กินตลอด ยายภูไทนี่มักแห้ง ลวกหมูเนาะพี่น้องเอาเป็นแผ่นๆแล้วก็มาหมัก แล้วก็ลวกเนาะ กินกับลวกผักอีก ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง อาหารยายภูไทกินง่ายๆบ่ได้กินยาก ส่วนน้ำซุปมันก็เอามาไว้ซดพี่น้อง น้ำลวกหมู ไว้ซดคล่องคอเนาะ นี่ก็แจ่วมะกอกจ้ะ
มะกะทันพี่น้อง มะกะทันกรอบๆ เป็นตาแซ่บบ่ หน่วยใสๆคักแท้ มึงเด้อ อื้อหือ หวานฉ่ำขนาด กรอบมาก อืม อืม หวานกรอบแฮงอืม อืม กินข้าวแล้วกินมะกะทันต่อ อืม อืม อื้อหืออืม ฟังเสียงกรอบๆ อืม ก็เฮ็ดอันใดกินคือแซ่บกว่าดอเนาะ กรอบคักขนาด ทั้งกรอบทั้งหวาน อืม แซ่บ อืม อืม ยอดเลย อืม